กลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการโลก IT นะฮะ จากที่ในช่วงที่แล้วที่เราได้โปรยข่าวไปเดี๋ยวขอมาเริ่มกับ 5 checklist ที่ต้องทำหากโดน Ransomware โจมตีกันเลยนะฮะ พวกข่าวแฮกเกอร์มือดีซุ่มโจมตีขโมยข้อมูลบริษัทขนาดใหญ่อย่างสายการบิน หรือไม่เว้นแม้แต่ข้อมูลของโรงพยาบาล แล้วก็บริษัท IT เนี่ยนะฮะ หากโดน Ransomware เนี่ยนะฮะโจมตีเนี่ยสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยนะฮะก็คือ 1. ตัดการเชื่อมต่อทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตผ่านสาย Lan Wi-Fi Bluetooth NFC นะฮะรวมทั้งการเชื่อมต่อแบบอัตโนมัติผ่านอุปกรณ์อื่นๆนะฮะเพื่อจะเป็นการลดการแพร่กระจายของ Ransomware นะฮะ 2. กำหนดขอบเขตของการติดเชื้อนะฮะ โดยที่เราเนี่ยจะต้องแยกอุปกรณ์ที่ติดมัลแวร์ออกจากอุปกรณ์ที่ยังปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลเครือข่ายทุกชนิดนะฮะ ฮาร์ดไดรฟ์ภายนอกนะฮะ อุปกรณ์เก็บข้อมูล USB นะฮะทุกชนิดเลยนะฮะ รวมทั้งที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะให้จำกัดในวงของคอมพิวเตอร์ที่ติด Ransomware ตัวนั้นอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะฮะ 3. เปลี่ยนรหัสผ่านบัญชีต่างๆในทันทีนะฮะ Ransomware เนี่ยนะฮะก็อาจจะขโมยข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลสำคัญการล็อกอินต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล บัญชีบริษัท หรือบัญชีอื่นๆ ไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะฮะ ฉะนั้นแล้วนะฮะ หากรู้ว่าโดนโจมตีเนี่ยนะฮะ ก็ให้รีบเปลี่ยนรหัสโดยทันทีนะฮะ 4. ติดต่อหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเพื่อรายงานการโจมตีนะฮะ ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะฮะที่จะต้องให้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะฮะในพื้นที่เข้ามาตรวจสอบนะฮะแล้วก็สืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดต่อไปนั่นเองนะฮะ 5. ตรวจสอบชนิดของ Ransomware เพื่อหาเครื่องมือปลดล็อกนั่นเองนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็มีเครื่องมือปลดล็อกนะฮะจากหน่วยงานกลางอย่าง Europol นะฮะผ่านเว็บไซต์ nomoreransom.org นะฮะซึ่งก็จะมีการแยกชนิดของ Ransomware ออกมาเกือบ 200 ชนิด ซึ่งเรานะฮะก็จำเป็นจะต้องตรวจสอบชนิดของ Ransomware นะฮะก่อนที่จะโหลดมาใช้งานนั่นเองนะฮะก็จะได้ใช้งานได้ถูกประเภทนะฮะ